มันมืดไหม
Yeah.
พี่เนทไม่มาพร้อมกันเหรอ
หนูซิ่งมากลัวไม่ทัน
ไบร์ทแล้วไบร์ทอะ
ไปขับช้า
เต่ากัดยาง
รออ่ะขับเป็นเต่าอยู่นะ ไม่วินาทีรีบๆมันต้องรีบไงเขานัด10 โมงไง
ไบร์ทนึกว่า11 โมงเปล่า
ไม่ใช่
ไบร์ทรู้แล้วใช่ไหม
ไม่ขอเขา10:30แหละแต่ก็แบบ
เชอรี่ประตูรถตู้ปิดป่ะ
ได้ไหมถอดแว่นนะ
ได้ถอดเลย
ไม่อยากอันนั้นอ่ะ โอ้ยขาวไปไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
กระดาษ
เออแกกินก่อนเธอเพิ่งออกเวรไม่ใช่หรือ
ขาวน่ะ
เท่านั้นอ่ะ
แล้วดีขึ้นแล้วใช่ป่ะ
แกขึ้นได้ไหมเออแกขึ้นได้ไหมโอ๊ก
โอ้ยไม่ชัดเลย
มือสั่นอีกแล้วนี่
มือสั่นเจอเนทมือสั่น
นานๆเจอกันหิวข้าว
กินข้าวไหม
อ้าวไหนบอกว่าไม่บอกว่าจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเมื่อวาน ว่าแล้วเชียว
ไม่ทัน
เรียน7:30เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวลงมาลี
อันเนี้ยเดี๋ยวข้าวเพียบเลยกินได้ถึงพรุ่งนี้
กินได้ถึงพรุ่ง
ไปเนี่ย
ต้องกุญแจห้อยไหม
เอากุญแจห้อย
อยากเท่บ้างอ่ะเห็นเขาห้อยกัน
ตอนกลับเลยไปเอาหากุญแจ
เอากุญแจอะไรมันก็ได้มาห้อยไว้กุญแจบ้านอะไรเงี้ยมาห้อยไว้
กุญแจตัวเองอยู่กับตัวเองแล้ว
วันนี้ใครมาคนเยอะจัง
เต่ากระชา เต่ากระชาต้น
มาทำ
ไทยด้วย
ไทยด้วย เขาไปทัวร์อะไรกันไม่รู้
ชลบุรีแคมปัส
หน้านึกว่าเกิด เขาเรียกว่าอะไรนะม็อบ นั่นไง
มาแล้วมาแล้วเหม่งมาแล้ว
เหม่งมา
เหม่งเลี้ยวไม่ได้ เหม่งช้า
ตอนนี้กินข้าวอิ่มไปแล้ว
เล่นท่าใหญ่ต้องเปลี่ยนเฟรม
เดี๋ยวต้องถอยออกมาอีกอ่ะ
กินพื้นที่ด้วยอ่ะ
อะไร
เน่เห็นอันใหม่ยัง คิมทัน
ที่มีคนแต่งให้อ่ะ
เนทจะกดหัวเหนียงออก
อันที่สีขาว
ออกก็เหรอ
ก็อย่ากดลงเลย
พี่ปอฝากจับอันนี้อันนี้
ไม่ใช่
จับดีๆดีๆนะดีๆนะอย่าให้อันนี้น้องนะ
3 โล
เดี๋ยวนะ
เว้ย เท่าไหร่ตอนเนี้ย
พี่เก๋
41
จริงเหรอ
ยังไงอ่ะ
ขอไปหาไป
น้ำหนักกระดูกมันขึ้นเปล่า
อ้วนขึ้นไหมอ่ะ
มวลกระดูกมันหนักขึ้น
ไม่อ้วน
หาไปก่อน
มันเป็นกล้ามเนื้อ
อ้วนอ้วนอ้วน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ๊ย หายเห็นไหม
ไม่เราได้อ้วนขึ้นไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูกดแล้วมันลงคอลงมาต่ำอย่างนี้ไง
นั่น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 
ยังจะเล่นเห็นไหม
ใครอ่ะ
พี่เล่นด้วย
ใครอ่ะ
อะไรไม่รู้
ใครอ่ะ
ยังกับปออะปอปอ
สวัสดีค่ะ เอ้ย รอหลังรอดูปีใหม่นะคะ จัดมองเลย
เขายังให้
ปีใหม่จัดไหม
เขายังให้หนู
หลังปีใหม่อ่ะ
ส่วนค่ะ
ขอทีละวันบอก
สุนทราภรณ์อ่ะไม่ว่าไม่ไหวมั้งสุนทราภรณ์หนักเลย
นี่เขาขอทีละวันวันจันทร์
โอ้ยให้นอนก่อน
ถ่ายบวงมาเสร็จไปจัดรายการต่อ
เลย
เปลี่ยนไปจัด
บ่วงมารใกล้จบยังอะ
ไม่รู้อะไรจะ
เหลืออีก
นี่ก็ย้ายรายการมอเมาไปที่กองถ่าย
ดูเร็วๆแล้วนี่ไม่อยากถ่ายแล้วอยากดู
ฟูเฮายังไม่ออกเลยอะ
เอออยากดู
เฮ้ยที่เจออะที่เจอออกแล้วอ่ะที่เจอออกแล้วนะ
เออใช่
เห็นหน้าหนูไหม
ไม่เห็น เกือบจะเห็นแล้วตอนแรกอ่ะที่ไปถ่ายที่สุวรรณภูมิอ่ะ
ไม่เขาตัดออกนะ
เออถ้าแพนกล้องมาอีกนิดนึงเจอเลยนะ ไม่มี
นี่พี่แฟนก็มาอีกนี้เจอนะดูดิ
ไม่ยืน
พี่จำได้กันเนสยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เออตอนที่ไปถ่ายอ่ะตอนนักข่าวลุมถามอ่ะ
เชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้รูปนิ่งแต่อยู่นิ่งๆใช่สวัสดีค่ะตกใจสัญชาตญาณคน
ถ้าเนสยังจัดอยู่ต้องได้ไปนี้แน่เลยอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงเขาไปอัดรายการมอเมาส์กัน
มอเมาอะไร
มอเมาส์นอกสถานที่
สถานที่ไง
ที่มันปวดมอเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
อะไรวะที่ได้จัดทำไมไม่เห็นมีเลย ไม่มันปวดมอ ไม่ใช่อาจจะเอาแบบอาจจะวิกนี้อาจจะแบบ
ปีใหม่
ให้
เออเป็นวีคพิเศษ
จัดมาตั้งนานไม่เห็น
แล้วไม่แล้วเนสกับไบร์ทจะมามอเมาไหมเห็นโคตรหล่อเขามาแล้วอะ
เออใช่
โคตรหล่อเขามาออกมอเมาแล้วอะ
อยู่นี่เขาอ๋อเขามีช่วงใหม่เหรอ
ไม่
เขาโปรโมท
มาโปรโมทเฉยๆ
เขาที่แบบเวลาเชิญ
โปรโมทคอน
คอนแล้วเขา
อาจจะเอาไปเป็น guest เหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
นี่ก็มาจัดรายการเทปนั้นด้วยแล้วก็เป็น guest เองด้วย
เออก็ดี
สวัสดีครับ
อ้าวอันยอง
สวัสดีค่ะ
เนสบอกว่าไบร์ทขับรถช้าเหรอ
ใช่เต่ากัดยาง
รีบไปไหน
พี่เนมก็เข้ามาเล่า
พี่เนมมาด้วย
พี่เนมไม่นั่นหรอก
เต้นมาแล้ว
ถึงกี่นาทีละ
โอ้ชั่วโมงแล้ว
โอ้โห
โอ้
เนสถึงแต่
ข้าวอิ่มไปมื้อแล้ว
9:59 นาที
10 กว่านาที
10 นาทีได้
ประมาณ10 นาทีกว่า
10 นาทีแลกกับ85 บาท
โอเค
อะไรเลย
แสดงว่าทำไม 85
โทเวไง
ขึ้นโทเว
ไปไม่ได้ขึ้นนะดิ
ทำไมไม่ขึ้น อ๋อ
จริงๆที่ตามไม่ทันนี่คือไม่ยอมขึ้นโทเว
ใช่
อ๋อเหรอ เวลาพี่ไปหาหนูเวลาพี่ด่วน
เพื่ออนาคต
ไม่ใช่
พี่ปอ
อนาคตงานเนี่ย
งานพี่ปอแหม่
ไบร์ทกล่าวเวลาไว้นั่นไง
ไม่
บอกพี่บอลไว้แล้วอ่ะ
ไง หนูไม่เอา
ดูมือสั่นเลยมือสั่น
ห่วย
อย่าเถียงกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีกล้องหน้าเขาก่อน
แล้วน้องจะได้กินข้าว
ตัวเองขอกล้องหน้า
10:30พอดี
ตัวเองเขาขอ
ใบ
ขอกล้องหน้าหน่อย
ไม่ได้ใบ ไม่ได้ใบ
กล้องหน้ากล้องหน้า
ไม่ได้ไว้
ขอคู่ด้วยนะจ๊ะ
หนวดแครม
อะไรคือหนวดแพรมเขียว
ดูหน้าหน่อย
เขียวเลย
หนวดเขียว
ไม่ได้หอมโกน นี่เพิ่งโกนมา
ขอคู่ด้วยลูก ขอคู่ด้วยจ้ะที่รัก
อ้วนตรงไหน
ขออะไรลูกหน่อย
นี่ก็ผมปิดทางไว้
หล่อทั้งน่ารักทั้งเกรียนทั้งแบ๊ว
นั่นไง
คู่
ให้ไม้ช่วยแบก
พี่บายเอาคู่ให้พี่หน่อยนั่นน่ะกล้องจงกล้องสวยๆนะ
แถมคู่ไว้ด้วยนะ
จะได้ประหยัด
เฮ้ยกดยังไงเนี่ย เดี๋ยวเมย์ก็ถ่ายนี่ก่อน อย่าอ้วนไม่ถ่ายแล้วด้านเนี้ย
เน้นอาหารทั้งหมดนี่คือกิน3 มื้อนะ
บ้า
เย็นเลยมั้งเนี่ย
อันเย็นก็มาใหม่อีก เอาตอนนี้มัน
โอ้ยเอาอันนี้หมดก่อน
ชดเชยเมื่อวาน
เขาบอกแล้วไอ้ที่ซื้อมานะกินถึงพรุ่งนี้
ที่เจแซลบอกไม่ต้องเอามาแล้ว
อะไรนะ
ที่เจแซลไม่ต้องเอามาแล้ว
บอกทีมงานว่าไม่ต้องสั่งข้าวเผื่อ
พี่ให้เขาเดียวมี
ขนาดเช้ามีเวลาทำผมเลย
ไอ้เหี้ยผมเมื่อวานแบบ
ข้างในม้วนแต่ข้างนอกไม่ม้วน
ม้วนเอง
มันเหมือนถักเปีย
ว่าแล้วเชีย
เห็นไหม
ม้วนเองได้ไม่ได้ทำเมื่อเช้าทำ
นี่มันเกาหลีชัดๆเลยเนี่ย
เกาเหลา
พี่บอร้ายอ่ะ
ไม่ใช่ ขอคู่ด้วยขอคู่ด้วย
เอาคู่เปล่า
เอาไป
วันนี้พี่ปอเป็นพี่บอลสอง
อะไรล่ะ
สังเกต ทำไมคุณหนูทำไม
นะ
เนี่ย
ขอแบบเกรียนๆอ่ะพี่จะไปสะสมรูปเกรียน
ปิดเครื่องแล้วนะ
ว่ากดด้านปิดนี่เอง
ไบ
โมบาย
นี่กดข้างล่างลูกกดข้างล่าง
ส่งมาพี่ปอดี
ขอเกรียนๆจะไปสะสมรูปเกรียน
เป็นคอลเลกชันเหรอ
คอลเลคชันแบบ
ทำอัลบั้ม
เออ
ผมว่าตอนนี้ได้ประมาณล้านกว่ารูปแล้วอะ
ไม่สวยๆดูดีๆเยอะไปแล้วคนอื่นเขาลงเยอะไง
หรือว่าลงเยอะเราลงน้อย
ขอทางครับ
อุ๊ย
โทษนะครับ
ครับ
นี่อะไรไม่ได้เอาเข้าไปสัตว์นะ
เมื่อเช้านี้
เราลงเป็นชื่อโอใช่ไหม
พี่ เฮ้ยพี่นึกว่าเนมา10 โมงจริงอ่ะพี่ขับออกมาแล้วขึ้นสะพานเบรกกับหัวทิ่มกับไปชนตูดเขาเราไม่รู้ว่ารถบนสะพานจะไม่มีมันจะมีรถติด
ทำไมเคสน่ารักจัง
เอาแล้วให้ไบร์ทไปแล้วเหรอ เออ
เมื่อเช้าไม่รู้ไงว่ามีเรียน
ไบร์ทก็แมวพุงหน่อย
มาตั้งแต่9 โมงเลย
เหรอ
พอมาถึงเปิดทวิตดูนกลงรูปอ้าวไปเรียนนี่หว่า
เอ้ยไม่ใช่
ไป
นี่ฮาว
ที่หลังอันนี้ไปไกล
เฮ้ยคุณนี้หน้าใสมาก
นี่อ๋อสวัสดีครับ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ไบร์ทอย่าลืมนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปวางแล้วลืม
นี่
อ่านออกคำเดียว อ่านออกคำเดียว
เร็ว
มันจะส่องหนวดใช่ไหม
เออแต่หน้าไบร์ททำไมมันถึงยุบลงจริงอะแหละ
เอ้าไม่ใช่ให้หายเลยเหรอ
ขึ้นเน็ตแทนตอนเนี้ยยุบไปแล้วมาขึ้นเน็ต
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ๆ ใช่เหรอ
มัดลง
รู้เลยถ้าบอกปวดท้องเนี่ย ไปเลย
ไม่ใช่
ปวดท้อง
ไม่ใช่ รู้เลย
กินข้าวก่อน
พิษพิษนั่นน่ะ หมดเลยพิษนั่นน่ะ นั่นแหละพิษเอ้ยพี่
ของน้องหมดเลย
นั่นน่ะค่ะหมดเลย นี่ด้วยค่ะ ทุกชิ้นด้วยค่ะ
แฟนชาย
ไปเลยลูก
เดินตามไปส่งประตูก็ได้มั้งเดินไปส่ง
เดี๋ยวเราไปดูแฟนชาย
หน้าประตูห้องอ่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวขาสั้นข้างหลังนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยขาสั้น